สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับและสิ่งที่อยู่ในมือของผมตรงนี้นะครับคือหูฟังที่ได้รับการยอมรับว่าสามารถตัดเสียงรบกวนได้ดีที่สุดในโลกณเวลานี้ครับ ELEVOC Clear โอ้โห มันจะจริงหรือเปล่าเรามาทดลองพิสูจน์กันดูดีกว่าครับ
เสียงธรรมชาติก็จะแบบรบกวนเสียงประสาทนิดนึงครับกึ่ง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 
ทดสอบนะครับหนึ่งสองสามสี่
ลมมันก็ต้องแรงขึ้นนิดหน่อยนะไม่นิดหน่อยเยอะแหละอ่า
หูฟังของเทพแล้ว
ฮ่าฮ่า Infinity เปิดมาตรงนี้อันดับแรกหลายคนอาจสงสัยว่า ELEVOC เราไม่เคยได้ยินหูฟังหรือผลิตภัณฑ์อะไรของยี่ห้อนี้มาก่อนเลยใช่ไหมครับผมก็บอกนะครับว่าสิ่งที่อยู่ในมือผมเนี่ยคือสิ่งที่เขาคิดค้นและพัฒนาและสร้างมันขึ้นมาโดยเฉพาะครับเป็น ELEVOC Clear ตัวนี้เลยครับสมมติเป็นยี่ห้อหนึ่งตามภาพนะครับเขาจะผลิตหลายอย่างเลยอ่ะหูฟังลำโพงเอ้าจอยเกมอาจจะเป็นโน้ตบุ๊กโทรศัพท์คือมีหลายอย่างนะครับแต่ ELEVOC คิดค้นและพัฒนาเพื่อสิ่งนี้สิ่งเดียวเลยครับโอ้ แสดงว่าโคตรโคตรเฉพาะทางครับเจ้าหูฟังตัวนี้ครับเขาให้ความสำคัญกับไมโครโฟนมากถึงมากที่สุดเลยนะครับถ้าเกิดเราต้องการใช้ไมโครโฟนที่คุณภาพเสียงดีและสามารถคุยได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าสถานที่นั้นจะเสียงดังแค่ไหนจะเป็นที่บ้านที่ไซต์ก่อสร้างในรถที่เปิดเพลงเสียงดังในผับในร้านอาหารในสวนสาธารณะสิ่งนี้คือคำตอบเลยครับเราสามารถเลือกระดับการตัดเสียงรบกวนได้แบบตามใจเราเลยแน่นอนครับว่าผมเป็นนักพิสูจน์ครับวันนี้ผมไปทดลองใช้ ELEVOC Clear ในที่ดังๆสถานที่แบบเสียงรบกวนเยอะๆนะครับแล้วทดลองฟังดูว่ามันสามารถตัดเสียงได้ดีอย่างที่เขาคุยไว้หรือเปล่านะครับมาอันดับแรกเรามาแกะกล่องและทำความรู้จักถึงเทคโนโลยีที่เขาใช้ก่อนแล้วกันนะครับจะได้เข้าใจว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองมันถึงสามารถตัดเสียงรบกวนได้ครับมาดูครับอ่าอันดับแรกนี้เรามาดูที่หน้ากล่องเขาก่อนเลยนะครับนี่ครับ ELEVOC Clear นะครับ Voice on Noise off นะครับเสียงพูดเข้ามาเสียงรบกวนออกไปครับและตรงนี้ครับตัวทองทองครับเขาจะมีสองระบบในการตัดเสียงครับคือ เอ เอ็น ซี และ ENC ครับ เอ เอ็น ซี นี่ก็ธรรมดาครับหูฟังหลายตัวมีครับคือ Active Noise Cancellation นะครับแต่ตัว ENC นี่แหละครับคือตัวที่พิเศษขึ้นมาของ ELEVOC Clear นะครับ ENC นี่คือ Environment Noise ENC นี่คือ Environment Noise Cancellation หรือการเรียนรู้และตัดเสียงรอบข้างด้วยระบบ เอ ไอ นั่นเองครับใช้ระบบ เอ ไอ ในการมาช่วยตัดเสียงครับว้าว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 ด้านข้างครับฟึบนี่ของที่ให้มาครับก็จะมีหูฟัง ELEVOC Clear หนึ่งเป็นกล่องใส่หูฟังมาหนึ่งจุกหูฟังถึงสิบสองอันครับมีหกขนาดให้เลือกเปลี่ยนได้และก็สายชาร์จครับตรงนี้เดี๋ยวค่อยแกะดูเลยก็ได้นะครับดูด้านหลังครับนี่ก็อย่างที่บอกไปครับอันแรกก็คือ เอ เอ็น ซี แหละครับส่วนตัวที่สองนี่คือ ENC นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยอธิบายเจาะลึกแล้วกันนะเราดูคร่าวๆตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้ครับมีไมโครโฟนหกตัวและมี Bone Conduct Voice Accelerometer สองตัวอ่าตรงนี้เราเจาะลึกให้ดูนะครับสามารถเล่นงานได้ต่อเนื่องสูงสุดสามสิบชั่วโมงมาเดี๋ยวเราแกะดูของข้างในก่อนดีกว่านะครับว่าเราซื้อมาในกล่องได้อะไรมาบ้างครับเดี๋ยวผมมาเจาะลึกรายละเอียดลงไปถึงเทคโนโลยีที่ผมบอกไปเนี่ยนะครับบอกเลยครับเมื่อฟังก็จะอึ้งทึ่งเสียวถึงเทคโนโลยีที่เขาใช้แน่นอนครับอันดับแรกเรามาแกะกล่องดูกันก่อนนะครับอ่ะมาเลยครับสัมผัสแรกครับ ELEVOC Clear ครับเปิดมาหนึ่งกล่องมีดังนี้ครับอ่า นี่การันตี สิบสอง เดือนเลยครับจาก ELEVOC โดยตรงเลยนะครับ ต่อมาครับนี่คู่มือปิดมาอยู่ครับแล้วก็โอ้โห ว้าวเริ่มดูดูแพงนี่ครับ ELEVOC นี่ครับแล้วเปิดดูซิฟิงนี่ ปึ๊บนี่ครับอย่างเฟี้ยวเลยครับก็จะเป็นหูฟังสีดำเทานะ เป็นตัวลักษณะโค้งมนสวยงามคล้ายๆ AirPods เลยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเทคโนโลยีสุดล้ำจะมาอยู่ในหูฟังเล็กจิ๋วแบบนี้ได้ ว้าวอ่ะแล้วมีอะไรเพิ่มอีกมาดูนะครับปึ๊บแล้วสิ่งนี้คือเป็นสายชาร์จนะครับเป็น ยู เอส บี Type C นะ และก็กล่องสุดท้ายอ่าก็จะเป็นจุกหูฟังครับ มีทั้งหมด สิบสอง อันมาให้เปลี่ยนนะครับหกไซส์หกขนาดเลยนะครับ โอเคนี่เป็นกล่องที่เราซื้อมามีของดังนี้นะครับข้อมูลพื้นฐานของ ELEVOC Clear นะครับ กันน้ำกันฝุ่นระดับ ไอ พี ห้าสี่ แบตหูฟังข้างละ สี่สิบห้า มิลลิแอมป์ส่วนแบตกล่องหูฟังอยู่ที่ หกร้อย มิลลิแอมป์สามารถชาร์จหูฟังได้สี่รอบ ซึ่งแบตหูฟังนี้นะครับ ถ้าเกิดเราฟังที่ความดังระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สามารถฟังได้ ห้าถึงหก ชั่วโมงเลยทีเดียว ใช้เวลาในการชาร์จหูฟัง เก้าสิบ นาที และกล่อง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีครับ มีระบบ Ambient Mode ด้วยนะครับ ให้เสียงรอบข้างเข้ามาได้ด้วย เผื่อบางทีเราต้องการให้ได้ยินเสียงรอบข้างนะครับ ไม่ได้ว่าตัดได้อย่างเดียวนะ มีระบบตัดเสียงลมด้วยนะครับ แล้วเสียงลมที่ความเร็ว หก เมตรต่อวินาทีได้เป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ครับ พวกนี้นะครับคือข้อมูลคร่าวๆของ ELEVOC Clear นะครับ ทีนี้ครับเรามาทำความรู้จักกับระบบการตัดเสียงรบกวนหรือว่า ENC ที่ ELEVOC Clear คิดค้นขึ้นมาดีกว่านะครับ อ่าทีนี้ครับเรามาทำความรู้จักกับระบบ ENC หรือระบบตัดเสียงรบกวนขั้นเทพที่ ELEVOC Clear ตัวนี้ใช้ดีกว่านะครับ ชื่อเต็มของ ENC นะครับคือระบบ Vox Plus Algorithm เอ ไอ Environment Noise Cancellation ครับสำเนียงไม่เป๊ะไม่เป็นไรครับ นี่คือสำเนียงคนไทยครับ <laughs> ชื่อยาวๆครับการทำงานเป็นแบบนี้นะครับอ่าย้อนกลับไปตอนแรกก่อนที่ผมบอกไปนะครับว่ามันมีไมโครโฟน สอง แบบนะครับ ก็คือเป็นไมโครโฟนแบบ High Performance หก ตัวข้างละสามนะ แล้วก็จะมี Bone Conduct Voice Accelerometer อีก สอง ตัวข้างละหนึ่งตัวนะครับ อันแรกไมค์ High Performance หก ตัวเนี่ยก็คือรับเสียงทั้งหมดเลยเหมือนว่าเราพูดเสียงเข้าเสียงอะไรเข้าต่างๆนานานะครับ ส่วน Bone Conduct Voice Accelerometer นะครับเราต้องความเข้าใจก่อน ปกติเวลาเราพูดนะครับ กระดูกหูเราจะขยับด้วยจำได้ไหมครับ ผมเคยรีวิวตัวหนึ่งเป็นหูฟังที่ฟังทางกระดูกหูอ่ะจำได้ไหมอันนี้ก็เป็นแบบนั้นเลยครับ Bone Conduct Voice Accelerometer นะครับจะเข้าไปจับเสียงเมื่อกระดูกหูของเราเริ่มทำงานครับ นั่นแปลว่าเสียงที่เขาจับได้ตรงเนี้ยจะเป็นเสียงเฉพาะเสียงพูดเราเท่านั้นครับเข้าใจไหมครับมันเป็นเสียงที่เกิดจากกระดูกหูของเรา มันก็คือเสียงที่เราพูดอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เสียงภายนอกเข้ามาไม่ได้ครับ ไมค์หกตัวรับเสียงทั้งหมดรวมถึงเสียงพูดเราด้วยนะครับ ส่วนไมค์กระดูกหูเนี่ยก็รับเฉพาะเสียงที่เราพูดอย่างเดียวนะครับ มันเป็นระดับขั้นตอนอย่างนี้นะครับ ไมค์ทั้งสองตัวรับเสียงอย่างที่บอกนะครับ ส่งเข้ามาให้ เอ ไอ ประมวลผลครับว่าอันไหนคือเสียงที่เราพูดและอันไหนคือเสียงรอบข้างครับเขาก็จะตัดเสียงรอบข้างออกให้เหลือแต่เสียงเราพูดออกไปครับพอประมวลผลเสร็จปุ๊บก็จะออกมาเป็นเสียงที่ชัดแจ๋วแหววมีแต่เสียงพูดเราตัดเสียงรบกวนทิ้งออกไปหมดนะครับซึ่งตรงนี้ครับเราสามารถเลือกระดับการตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะครับควบคุมได้ผ่าน ELEVOC Apps นะครับในมือถือนี่ครับเราสามารถเลือกระดับการตัดเสียงได้นะครับซึ่งมันจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับถ้าเกิดเราตัดเสียงรบกวนน้อยครับ เสียงพูดเราจะใสครับเป็นธรรมชาติอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราเปิดแบบตัดสูงสุดเลย เราอาจจะไม่ได้ยินเสียงภายนอกเลยครับได้ยินเสียงเราพูดอย่างเดียวครับแต่เสียงพูดของเราก็จะทุ้มขึ้นเล็กน้อยครับต้องแลกกันตัดน้อยเสียงใสตัดมากเสียงทุ้มนะครับซึ่งตรงนี้มันอยู่ที่การใช้งานการตัดเสียงน้อยๆเช่นบางทีเราอาจจะอยู่ที่บ้านและอาจจะแบบแค่มีเสียงโทรทัศน์เล็กน้อยหรือว่าเสียงเตาแก๊สไกลๆอะไรอย่างเงี้ยแค่ตัดเสียงน้อยๆก็พอนะครับแค่นี้ก็เพียงพอที่จะได้ยินเสียงพูดชัดแจ๋วแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยู่ที่ข้างนอกนะครับสมมติว่าร้านอาหารสนามบินห้างสรรพสินค้าโรงหนังโรงหนังไปคุยในโรงหนังเสียมารยาทแต่สมมติมันจะเป็นจริงๆไงก็ต้องใช้ใช่ไหมล่ะหรือว่าเวลาขับมอไซค์อะไรอย่างเงี้ยเสียงลมแรงอะไรเงี้ยอ่ะถ้าพวกนั้นครับเราอาจจะเปิดการตัดเสียงรบกวนสูงสุดเลยเพื่อให้คนที่เราคุยด้วยได้ยินเสียงพูดของเราไงครับต่อให้เสียงมันทุ้มขึ้นไปหน่อยแต่มันก็มีปัญหาไงในเมื่อเราสามารถสนทนากันเข้าใจกันได้ใช่ไหมล่ะนี่นะครับคือการทำงานของ ENC หรือระบบการตัดเสียงรบกวนที่มีเฉพาะที่เขาคิดค้นขึ้นมาเองของ ELEVOC Clear ตัวนี้นะครับ ต่อไปครับเรามาทดสอบเรื่องไมโครโฟนกันดีกว่าครับผมจะลองไปอยู่ในสถานที่ที่ดังต่างๆแล้วก็ลองโทรผ่านโทรศัพท์ดูลองดูนะครับว่าเสียงของผมที่อยู่ในที่ดังๆอ่ะออกมาผ่านโทรศัพท์นี้เสียงรบกวนจะหายไปหมดอย่างที่เขาบอกได้เลยจริงหรือเปล่านะครับมาทดลองพิสูจน์กันเลยครับ
ผมทดลองสตาร์ทรถดูครับแล้วอยู่หน้ารถนะครับเพื่อนๆฟังเสียงรถก็ได้นะครับเห็นไหมอ่ามันก็จะเสียงหนวกหูนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราตัดไปดูที่ ELEVOC Clear เลยแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
ทดสอบนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าครับนะแต่กลับมาครับ
อ่าเสียงธรรมชาติก็จะแบบรบกวนเสียงประสาทนิดนึงครับกึ่ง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 อยู่ข้างหลังนี้ครับไปที่ ELEVOC Clear ครับ
นี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบผมเชื่อว่าชัดใสเคลียร์แน่นอนครับตัดกลับมาครับ
อ่าอย่างนี้จะไปคุยอะไรกับใครรู้เรื่องเนี่ยเสียสมาธิมากครับตามที่ ELEVOC Clear อีกหนึ่งครั้งครับสุดท้ายครับ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามโอ้ยเจ๋วอ่ะ
อ่าโอเคในครั้งนี้นะครับผมได้ทดลองขับมอไซค์ดูนะครับอ่านี่คือเสียงธรรมชาติของผมครับก็จะลมดังๆนิดนึงนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราตัดกันไปที่ ELEVOC นะครับเป็นยังไงนะครับ
อ่าฮัลโหลเป็นไงนี่เสียงจากการขับโทรศัพท์นะครับโอเคนะอ่าอาจจะมีเสียงลมบ้างหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ผมก็ยังไม่ได้รู้นะครับแต่ว่าก็น่าจะดีกว่าแหละนะครับหูฟังของเทพครับ อ่ะตัดกลับมาที่ธรรมชาติของเราครับ
อ่านี่เป็นไงโอเคไหมอันนี้คือผมขับอยู่ที่ตอนนี้ประมาณสามสิบอ่าความเร็วประมาณสามสิบนะครับก็เนี่ยคือตัวผมเองอ่ะได้ยินเสียงลมเข้าหูเลยเพราะก็ได้ยินเสียงอะไรนะครับตัดกลับไป ELEVOC ใหม่ครับ
อ่าเป็นไงครับโอเคนี่ฮะพอดีนะวันนี้คุยงานกันรู้เรื่องนะครับสมมติว่าคุยงานเฮ้ยวันนี้เราจะไปประชุมอะไรกันต่อดีอ่าประชุมเรื่องนี้เรื่องนู้นเรื่องนั้นอ่าโอ้ยเป็นมาที่ผมขับไปพูดไปอ่าวันนี้ตัดกลับมาที่ธรรมชาติครับอ่า
อ่าอย่างนี้นะเกียร์เสียงดังหน่อยนิดนึงผมเชื่อเหลือเกินว่ามันมีความแตกต่างนะครับอ่าได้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 ทีนี้นะครับเดี๋ยวลองซัดดูดีกว่าครับเอาวิ่งสักหกสิบพอปลอดภัยนะครับไม่ต้องแรงมากดูนะครับตัดเปรียบเทียบกันไปเลย อันนี้เริ่มจากเสียงธรรมชาติก่อนนะครับลมมันก็ต้องแรงขึ้นนิดหน่อยนะไม่นิดหน่อยเยอะแหละอ่า เป็นประมาณนี้นะครับตัดกลับไป
เอ๊ะพอได้ยินไหมครับ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าเป็นยังไงนะครับโอ้โหแต่เสียงลมแรงขนาดนี้ผมไม่ได้เสียงตัวเองอ่ะพูดตรง
ตัดกลับมาอ๋อ ตัดกลับไป
เออเป็นไงบ้างสบายดีไหมคิดถึงจังเลยจุ๊บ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  โอเคเป็นประมาณนี้นะครับ
ลองเปรียบเทียบกันดูเองแล้วกันเนาะแย่
เป็นไงครับ หูฟังบลูทูธที่มีไมค์ตัดเสียงดีที่สุดในโลก ELEVOC Clear ตัวนี้ สมราคาคุยไหมครับ มาในการใช้งานตรงนี้นะครับ คือตรงนี้ผมไปเร็วเลยแล้วกันนะ หูฟังบลูทูธไม่ใช่ของใหม่แล้วแทบจะทุกคนน่าจะเคยใช้และรู้วิธีใช้แล้วนะครับ ก็คือเราแค่ต้องเชื่อมต่อบลูทูธเข้ากับโทรศัพท์มือถือของเราแค่นั้นจบใช้ได้เลยนะครับ เราเปิดกล่องออกมาครับปุ๊บสักพักมันก็จะพร้อมใช้งานครับ เราก็หยิบหูฟังออกมาใส่ได้เลยครับปั๊บข้างซ้าย ปั๊บข้างขวาครับปึ๊บจากนั้นเราก็เปิดบลูทูธในโทรศัพท์ของเรานะครับ แล้วก็ connect ได้เลยครับ อ่า เรียบร้อยครับบลูทูธ connected แล้วเรียบร้อย นี่คือเสร็จเลยใช้งานได้ง่ายๆแค่นี้เลยครับ โอ้มันหาเจอเร็วจัง อ่ะเดี๋ยวผมทดลองฟังเพลงสักนิดหนึ่งนะครับ อยากรู้คุณภาพของหูฟังด้วยนะครับ คือมันเป็นหูฟังไง มันก็ต้องคุณภาพเสียงได้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าจะเอาไมค์อย่างเดียวใช่ไหมครับ อ่า ผมขอลองฟังเพลงแป๊บหนึ่งนะครับ เอาเป็นเพลงแบบ blue blue ที่ผมชอบไปเลยครับ อืมใช่ครับเสียงที่ออกมาค่อนข้างนุ่มและสมดุลนะครับ มันไม่ได้เป็นแบบเบสหนักที่ว่าได้เสียงแบบเบสตุ้มดุมดุมดุมขนาดนั้นนะครับ เสียงแบบกลางๆสมดุลนะครับ ถ้าเกิดใครมือชอบฟังเพลงแบบเสียงเบสหนักๆอะนะตัวเนี้ยมันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่แบบนั้นนะเรียกได้ว่าเน้นฟังรื่นหูฟังสบายฟังยาวๆอะนะครับ ได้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 เสียงไม่แตกก็โอเคแล้ว บางทีหูฟังบางตัวถูกๆหน่อยแล้วฟังแล้วเสียงแบบพร่าๆแตกๆนะครับ การทำงานนี้ก็จะคล้ายๆกับหูฟังตัวอื่นทั่วไปนะครับนี่นะครับตัวที่เราต้องแตะคือตรงเนี้ยประมาณแถวๆโลโก้เขานะครับแตะตรงนั้นไปเลยนะครับคือแผงควบคุมนะกดหนึ่งครั้งที่ข้างไหนก็ได้ครับเพื่อเป็นการเล่นหรือหยุดนะครับอ่ะเมื่อกี้กดได้หยุดปุ๊บกดข้างนี้อีกทีหนึ่งเพื่อเล่น ถ้าแตะสองครั้งเลื่อนไปเพลงถัดไป แตะสามครั้งกลับไปเพลงก่อนหน้า แต่ไม่มีระบบเพิ่มลดเสียงนะครับคือเราเพิ่มลดเสียงจากตัวหูฟังนี้ไม่ได้นะครับถ้าเราอยากจะเพิ่มลดเสียงต้องเพิ่มจากในโทรศัพท์เราเองนะถ้ามีโทรศัพท์เข้ามาแตะหนึ่งครั้งเพื่อรับแตะสองครั้งเพื่อปฏิเสธ แต่สลับสายสนทนาไม่ได้นะครับส่วนการสลับฟังก์ชันการใช้งานนะครับให้แตะค้างไว้สองวินาทีที่หูไหนก็ได้นะครับจะมีสามโหมดนะครับเป็นโหมด เอ เอ็น ซี โหมด Ambient และโหมดธรรมดานะครับเหมือนเราฟังปกติครับไปกดค้างสองวินาที เนี่ยเขาก็จะขึ้นมาว่า เอ เอ็น ซี on อ่าอย่างเงี้ยก็คือตัดเสียงข้างๆไป แล้วก็จะได้ยินเสียงเพลงแบบว่า โอ้โห ชัดเจนแจ๋วแหววนะครับกดปิดก่อนปิดก่อนผมไม่ได้ยินเสียงเลย ไอ้โหมด เอ เอ็น ซี เนี่ยไม่เหมาะกับการอยู่กับคนอื่นนะครับ เวลาคนอื่นเขาพูดอะไรมา เราจะไม่ได้ยินตัดเสียงออกไป เอาเสียงเพลงอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยู่ข้างนอกต้องการคุยกับเพื่อนหรือต้องการเสียงข้างนอกด้วยอย่างเงี้ย แต่อยากได้เสียงเพลงคลอเบาๆครับ ให้กดค้างไปอีกทีเพื่อเป็น ambient mode ครับ กดไป ambient mode แล้วครับอ่าแล้วก็ฟังงี้ มันจะพอได้ยินเสียงข้างนอกเข้ามาด้วยนะครับ สามารถคุยกับใครได้นะถ้ากดค้างสองวิอีกทีหนึ่งปุ๊บ มันก็จะเป็น default mode นะครับ ก็คืออยู่กลางๆ แบบปกติเหมือนหูฟังทั่วไปนะครับ ไม่ได้ใช้เปิดระบบอะไรทั้งสิ้นนะ อ่า ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็คือการใช้งานในส่วนของหูฟังนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ถ้าเพื่อนกำลังมองหาหูฟังที่ไมค์ชัดตัดเสียงรบกวนได้ดี ใช้งานได้หลากหลาย ใช้ในบ้านใช้ข้างนอก ใช้ในสถานที่คนเยอะๆเสียงดังๆจำเป็นต้องคุยงานสำคัญเสียงรอบข้างจะต้องไม่มี ELEVOC Clear ตัวนี้คือคำตอบครับ ถ้าสนใจสั่งซื้อนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อยู่ในช่วงเปิดตัวนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นปกติมันจะเป็น สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะ รับประกัน หนึ่ง ปีด้วยวู้สนใจสั่งซื้อนะครับลิงก์ใต้วิดีโอของผมนะครับจากร้านค้าตัวแทนจำหน่ายเลยนะ หรือถ้าเกิดอยากจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก็เข้าไปที่ Facebook Fanpage ELEVOC Thailand ได้จากลิงก์ใต้วิดีโอของผมเช่นกันนะครับไหนๆจะซื้อทั้งทีนะครับก็ค่อยดูค่อยตัดสินใจไปแล้วกันนะครับผมก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นตัวช่วยในการประกอบการตัดสินใจซื้อของเพื่อนๆนะครับพิสูจน์กันให้เห็นจะๆแบบนี้แล้วนะครับเพื่อนๆคงตัดสินใจกันได้แล้วเนาะโอเคครับวิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับบอกแล้วครับว่าผมเจอของอะไรเฟี้ยวๆแปลกๆใหม่ๆหรือเป็นเทคโนโลยีอะไรที่ไม่เหมือนใครแบบนี้ ผมจะจับมารีวิวให้เพื่อนๆดูแน่นอนครับเพื่อนๆผู้ติดตามผมทุกคนจะต้องทันโลกทันสมัยครับมีอะไรใหม่ต้องรู้เป็นคนแรกๆครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนไม่อยากจะพลาดอะไรใหม่ๆแบบนี้ทำไงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับทีนี้สบายแล้วผมเวลาแอบไปเที่ยวครับเอาหูฟังไว้ติดไปครับพอเมียโทรตามครับใส่ปุ๊บเออเรานั่งสมาธิอยู่ที่วัดอ๋อ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับไม่ดีนะครับถึงมันจะใช้ได้ก็ตามไม่เอาไม่เอาไม่เอา ล้อเล่นหยอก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 ผมเป็นคนรักครอบครัวครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับเฮ้ยไปผับไหนดีวันนี้เดี๋ยวหาก่อนผับไหนเปิดบ้างเนี่ย